สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ We Are Soldiers กับดิฉันสุชาดานิมนวล เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ของทุกเหล่าทัพค่ะ วันนี้เราไปเริ่มต้นกันที่ภารกิจของผู้บัญชาการทหารบกได้ไปร่วมแสดงความไว้อาลัยในพิธีพระราชทานเพลิงศพร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เสริฐสนิท รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.ธรรมศาลา บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ เย็นวันนี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เสริฐสนิทรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.ธรรมศาลาที่วัดตรีทศเทพวรวิหารโดยมีนายตำรวจและนายทหารชั้นผู้ใหญ่ร่วมพิธีจำนวนมาก โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้มอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเพื่อร่วมไว้อาลัยและเป็นขวัญกำลังใจพร้อมกล่าวแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวเสริฐสนิทที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เสริฐสนิทรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสน.ธรรมศาลาได้เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ควบคุมฝูงชนบริเวณกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ถนนวิภาวดีรังสิตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจากผลชันสูตรศพแพทย์ได้ลงความเห็นว่าร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เสียชีวิตจากอาการหัวใจวายเฉียบพลัน สำหรับประวัติของร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เริ่มเข้ารับราชการที่สน.ธรรมศาลาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับตำแหน่งเป็นจ่าสิบตำรวจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตลอดจนอายุราชการส่วนใหญ่ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่สน.ธรรมศาลาจนกระทั่งได้รับตำแหน่งรองสารวัตรปราบปรามและเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยได้รับการปูนบำเหน็จสามขั้นสามชั้นยศเป็นพันตำรวจเอก การเดินทางไปตรวจเยี่ยมและไปรับทราบปัญหาการปฏิบัติงานของหน่วยในพื้นที่ชายแดนเป็นนโยบายที่ผู้บัญชาการทหารบกให้ความสำคัญนะคะล่าสุดได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมกองกำลังนเรศวรในพื้นที่จังหวัดตากและเน้นย้ำให้ทุกหน่วยใช้กำลังป้องกันบุคคลและสิ่งของที่ผิดกฎหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังนเรศวรในพื้นที่จังหวัดตากและจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่หมายแรกไปรับฟังบรรยายสรุปจากกองกำลังนเรศวรเกี่ยวกับสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมถึงสถานการณ์ของผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายในพื้นที่ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากและรับทราบแผนเผชิญเหตุมาตรการป้องกันผู้ที่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตลอดจนมาตรการป้องกันและลักลอบนำเข้าสิ่งของผิดกฎหมายเข้ามาในไทยเบื้องต้นกองกำลังนเรศวรวางมาตรการสกัดกั้นในพื้นที่ตามแนวชายแดนพื้นที่ถัดจากแนวชายแดนและพื้นที่ตอนใน พร้อมทั้งจัดตั้งชุดลาดตระเวนตั้งจุดตรวจจุดสกัดอย่างต่อเนื่องซึ่งที่ผ่านมากองกำลังนเรศวรสามารถจับกุมผู้ที่ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายได้ทั้งสิ้น สองร้อยสิบเอ็ด ครั้งจับกุมชาวต่างชาติที่หลบหนีเข้าเมืองได้ สี่ร้อยแปดสิบสาม คนรวมถึงผู้ที่นำพาได้อีก ยี่สิบสอง คนขณะเดียวกันยังจับกุมคนไทยที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายได้อีก หกสิบห้า ครั้งมีจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบแปด คน ทางผู้บัญชาการทหารบกยังได้เน้นย้ำในที่ประชุมค่ะขอให้ทุกหน่วยทุ่มเทสรรพกำลังช่วยกันในการสกัดกั้นบุคคลหรือสิ่งของผิดกฎหมายไม่ให้เข้ามาในประเทศอย่างเต็มกำลังความสามารถเพราะในพื้นที่นี้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตลอดจนผู้บัญชาการทหารสูงสุดมีความห่วงใยและให้ความสำคัญเป็นพิเศษซึ่งกองทัพบกพร้อมที่จะสนับสนุนกำลังหรือเครื่องมืออย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน นอกจากนี้หน่วยทหารหรือหน่วยราชการในพื้นที่จะต้องให้ทางภาคพลเรือนเข้ามามีส่วนร่วมในการสกัดกั้นบุคคลและสิ่งของผิดกฎหมายที่จะเข้ามาในประเทศไทยด้วยเพราะประชาชนก็ถือเป็นคนในพื้นที่ที่มีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือหน่วยงานทางราชการ จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะเดินทางต่อไปยังพระธาตุแม่สามแหลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศเมียนมาเป็นที่ทำการยุทธวิธีของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก และรับฟังการบรรยายจากหน่วยทหารในพื้นที่ถึงสถานการณ์และการวางกำลังเพื่อป้องกันการหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายพร้อมไปตรวจพื้นที่ตามแผนเผชิญเหตุของหน่วยโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกย้ำให้หน่วยทหารช่วยดูแลประชาชนในพื้นที่ชายแดนให้มีความเป็นอยู่อย่างสงบเรียบร้อยประชาชนสามารถทำมาหาเลี้ยงชีพได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารบกยังได้พบกับอาสาสมัครกิจการพลเรือนในพื้นที่พร้อมกับฝากให้อาสาสมัครกิจการพลเรือนช่วยเจ้าหน้าที่รัฐในเรื่องของการแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เป็นประโยชน์กับทางราชการเพื่อร่วมกันสร้างความสงบเรียบร้อยให้เกิดขึ้นในพื้นที่มากยิ่งขึ้นอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ ลงใต้กันต่อนะคะไปติดตามภารกิจของผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสกันบ้างค่ะ พลตรีไพศาลหนูสังผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบห้า ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสพร้อมด้วยพันเอกยุทธนาสายประเสริฐผู้บังคับการกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กำลังพลและส่วนราชการในพื้นที่เข้าร่วมพิธีอัญเชิญพระรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไปประดิษฐานณพระราชอาสน์วัดเขากงตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องประชาชนชาวไทยพุทธในพื้นที่ทั้งยังเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กำลังพลและหน่วยทหารในพื้นที่อีกด้วยค่ะ จากนั้นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสได้ประชุมติดตามสถานการณ์ในพื้นที่นราธิวาสโดยมีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบหก ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า และส่วนงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมโดยเน้นย้ำสั่งการให้ทุกส่วนเน้นการทำงานด้านการข่าวแหล่งข่าวบุคคลที่มีเพื่อเชื่อมโยงข้อมูลนำไปสู่การติดตามบังคับใช้กฎหมายต่อผู้ก่อความไม่สงบให้ได้และเน้นย้ำให้ผู้บังคับหน่วยกำกับดูแลชุดปฏิบัติการเชิงรุกและการปฏิบัติทุกภารกิจอย่าประมาทให้นำหลักการทางทหารมาใช้กับการให้คำสั่งยุทธการระเบียบการนำหน่วยและการไม่ปฏิบัติซ้ำแนวทางในการขับเคลื่อนการทำงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้นำท้องถิ่นและฝ่ายปกครองสามารถบูรณาการปฏิบัติงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพจนสามารถนำผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ในที่สุดค่ะ ขณะเดียวกันผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริยังได้เดินทางไปเยี่ยมกำลังพลซึ่งพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสได้แก่ร้อยโทกรกฎผ่องอำไพตำแหน่งผู้ช่วยฝ่ายส่งกำลังบำรุงหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเจ็บป่วยด้วยอาการอาเจียนเป็นเลือดร่างกายอ่อนเพลียและสิบเอกพิมลรุ้งเจ็ดสีตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประจำโครงการศิลปาชีพบ้านดาหงบ้านโต๊ะเด่งศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่โดนน้ำร้อนจากรถบรรทุกสิบตันปะทุใส่ตัวทำให้เกิดบาดแผลผุพองบริเวณลำตัวซีกขวาค่ะซึ่งทางพลตรีไพศาลได้สอบถามอาการพร้อมกับให้กำลังใจและได้มอบกระเช้าเยี่ยมรวมถึงมอบเงินบำรุงขวัญแก่กำลังพลต่อไป ไปดูความเคลื่อนไหวของการคัดเลือกทหารใหม่กันบ้างนะคะกองทัพบกบอกว่ามีชายไทยผ่านการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอเป็นกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามพันสองร้อยยี่สิบ คนค่ะจากผู้ที่สมัครเข้ามาทั้งหมด สี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า คนค่ะ กองทัพบกได้สรุปผลการคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะมีผู้สมัครทั้งสิ้น สี่พันแปดร้อยยี่สิบห้า คนแบ่งเป็นกองทัพบก สี่พันแปดร้อยห้า คนและกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน ยี่สิบ คนแต่มีผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน สามพันสองร้อยยี่สิบ คนแบ่งเป็นกองทัพบก สามพันสองร้อยเจ็ด คนกองบัญชาการกองทัพไทย สาม คนส่วนผู้ที่ไม่ผ่านการคัดเลือกเนื่องจากว่าไม่มีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนดมีจำนวน สามร้อยหกสิบสอง คนแบ่งเป็นกองทัพบก สามร้อยหกสิบ คนกองบัญชาการกองทัพไทย สอง คนและมีผู้ที่ไม่มารายงานตัวเข้ารับการคัดเลือก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม คนค่ะแบ่งเป็นกองทัพบก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด คนและกองบัญชาการกองทัพไทยอีก ห้า คน ไปดูภารกิจของกองทัพเรือกันบ้างนะคะทัพเรือภาคที่สองได้เปิดศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลฝั่งอ่าวไทยตอนล่างซึ่งที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และศูนย์เรียนรู้ที่เกี่ยวกับเต่าทะเลค่ะ นักเรียนและนักศึกษารวมถึงประชาชนทั่วไปนะคะได้เดินทางไปเที่ยวชมศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของกองทัพเรือในพื้นที่ทัพเรือภาคที่สองบริเวณพระอนุสาวรีย์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่แหลมสนอ่อนอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะที่นี่ได้เปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับเต่าทะเลและสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามายังศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะคะ สำหรับศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือพื้นที่ทัพเรือภาคที่สองจัดตั้งขึ้นมาตามนโยบายของกองทัพเรือเพื่อเป็นศูนย์กลางของการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลของไทยทางด้านฝั่งทะเลอ่าวไทยมีหน้าที่อนุบาลลูกเต่าทะเลให้มีความสมบูรณ์แข็งแรงก่อนจะปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติค่ะและยังเป็นแหล่งการศึกษาเรียนรู้ปลูกจิตสำนึกและประชาสัมพันธ์ในการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลให้กับประชาชนและเยาวชนซึ่งจะทำให้พื้นที่แห่งนี้นะคะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของทางจังหวัดสงขลาขณะนี้ที่ศูนย์เรียนรู้มีเต่าทะเลอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบตัวค่ะ
โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารับสมัครบุคคลพลเรือนชายอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปีที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่หรือเทียบเท่าเข้าสอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบทั่วไปเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี อาร์ เอ็ม เอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองสถิติและทะเบียนประวัติโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโทร ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หรือ ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ถึง สี่ ต่อ หก สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการ
ช่วงนี้พักสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะพาไปติดตามเส้นทางชีวิตของนายทหารผู้กล้าในผ่านศึกผ่านเลนค่ะ
โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนชายอายุ สิบหกถึงสิบแปด ปีสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่หรือเทียบเท่าเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบทั่วไปตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี อาร์ เอ็ม เอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เท่านั้นสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่กองสถิติและทะเบียนประวัติโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง และ ศูนย์ สาม เจ็ด สาม เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ถึง สี่ ต่อ หก สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการ
ผ่านศึกผ่านเลนช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเส้นทางชีวิตของอดีตทหารผ่านศึกท่านหนึ่งนะคะที่ได้เสียสละในช่วงของการรับราชการค่ะช่วยเหลือทหารผ่านศึกเป็นอย่างดีจนได้รับรางวัลทหารผ่านศึกดีเด่นระดับภาคนะคะเส้นทางชีวิตวันนี้ของเขาเป็นอย่างไรบ้างติดตามได้ในผ่านศึกผ่านเลนค่ะ
เราทำสวนเรียนรู้พี่น้องได้มาแวะมาชมมาเยี่ยมมาดูงานได้ปลาได้ไข่นกกระทาได้กบ ทำรั้วเพื่อกินได้พี่น้องเดินผ่านมาตลอดทั้งวันนี่สามารถเอาไปใส่ต้มใส่เจียวผักหอมอะไรได้เลยครับเชิญแวะเอาผักอะไรไปกินนะครับบริการฟรี ผมพลทหารทวีศักดิ์ จันทองพลทหารอยู่ค่ายวิรัตโยธินจังหวัดสุรินทร์ ทหารผ่านศึกชั้นที่สามในการปฏิบัติหน้าที่สนามก็ ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดถึงพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับปวดก็สามสิบสี่นี่นะครับ ช่วงนี้ได้รับตำแหน่งเป็นนายกอบต.ก็เลยมีความคิดว่าผู้นำเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชาวบ้าน หลายอย่างที่ผมทำนอกจากให้คนมาดูงานเขาจะได้เป็นแบบอย่างแล้วผมก็จะทำห้องประชุมให้หน่วยงานกลุ่มอาชีพต่างๆมาใช้สถานที่ชุมอบรมสัมมนาจัดงานบริการฟรีทุกอย่างแหละครับพื้นที่ตำบลเราเนี่ยส่วนมากเขาจะทำนานะครับการเกษตรก็จะมีสวนยางบ้างทำธุรกิจในส่วนครอบครัวก็มีทำปั๊มน้ำมันรับเหมามีแบคโฮ ไปรับจ้างทั่วไปแหละพอใช้ในครอบครัวนะครับ ก็ได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับใช้สิทธิ์นะครับติดต่องานอยู่ที่อปสทหารผ่านศึกสกลนครมีโครงการดีๆก็มาแนะนำยิ่งมีหัวหน้าทั้งทางอปสมาแนะนำยิ่งมีกำลังใจให้ทำจะมีรางวัลมีการประกวดด้วยนอกจากจะทำให้พี่น้องมาดูงานก็จะทำเป็นแบบอย่างแล้วก็ทหารผ่านศึกได้มาดูด้วยครับ
พลทหารทวีศักดิ์ฉัตรทองนะคะเป็นทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่สามนะคะท่านเป็นประธานเครือข่ายตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะคะท่านเป็นผู้เสียสละช่วยเหลือทหารผ่านศึกในพื้นที่เป็นอย่างดีนะคะในการส่งเสริมด้านการประกอบอาชีพท่านกู้เงินมาส่งเสริมในด้านอาชีพของท่านทำให้มีการต่อยอดทำให้มีฐานะที่มั่นคงนะคะในส่วนนี้เราได้ส่งรายชื่อท่านนะคะเพื่อคัดเลือกเป็นทหารผ่านศึกดีเด่นโดยได้รางวัลที่หนึ่งทหารผ่านศึกดีเด่นระดับภาคนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่านถือเป็นบุคคลตัวอย่างที่น่ายกย่อง เป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนหรือทหารผ่านศึกในพื้นที่เป็นอย่างดีสมควรยกย่องให้ท่านเป็นแบบอย่างที่ดี ในการเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกค่ะ
สิทธิต่างๆนี่ทหารผ่านศึกนี่คือให้สิทธิเต็มที่อยู่แล้วการประชาสัมพันธ์นี่ทราบเร็วทันทุกคนอยู่แล้วว่าใครต้องการสินเชื่อที่จะมาประกอบอาชีพทางอปสทหารศึกสกลนครก็จะแจ้งมามายังสมาชิกนะครับทหารศึกนอกประจำการนะครับผู้ที่สนใจนะครับถือว่าดีครับเดี๋ยวนี้ผมทำนา นะครับที่ได้ทุนมานาก็มีอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดไร่นะครับก็ปกติก็ทำนาแหละครับถ้ามีข้าวกินครอบครัวก็พออยู่พอกินนะครับพอเพียงครับจะขอบคุณทุกวันแล้วครับทหารผ่านศึกทำให้ผมประสบความสำเร็จทุนมาให้ผมได้ดำเนินการเกี่ยวกับทำนาเกี่ยวกับการเกษตรนะครับครั้งแรกสิทธิต่างๆนะครับก็จะแนะนำทั้งหมดทุกอย่างครับ รวดเร็วและประทับใจมากครับทุกอย่างชื่นชมแล้วก็จะสนับสนุนนะครับ จะมีผ้าป่ามีโครงการจัดวันทหารผ่านศึกปีนี้ ผมก็พา ได้ที่รางวัลที่สามผมก็พาไปขอบคุณเจ้าหน้าที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกทุกท่านที่ให้ความเมตตาให้ผมได้มีโอกาสได้ทำศูนย์เรียนรู้ทำนาทำเกษตรกรรมจนประสบความสำเร็จเพราะทุนจากองค์การทหารผ่านศึกสิทธิต่างๆครอบครัวผมแล้วก็ครอบครัวของสมาชิกจะขยายต่อนะครับเวลา ข่าวผ่านมาผมก็จะแจ้งนะครับสิ่งที่ดีๆนะครับแม้แต่มอบ ผ้าห่มนะครับทุนการศึกษาผมก็ได้รับนะครับทุกอำเภอนะครับในจังหวัดสกลนครได้รับทราบโดยทั่วถึงกัน ขอบคุณครับ
โลกได้จารึก คือผู้กล้าไม่ท้อทรนง
นายเรือก้าวแรกความสำเร็จ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าจะพาไปติดตามแนวทางการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยจากปัญหาภัยแล้งค่ะ
ห้าอาสาประสานความช่วยเหลือเพื่อประชาชน
ห้าอาสาประสานความช่วยเหลือเพื่อประชาชน รู้เท่าทันสร้างภูมิคุ้มกันสารพัดภัย
ทุกชาวบ้าน
ทุกคนเมือง
ทุกปัญหามีทางออกในห้าอาสาเพื่อประชาชน
กับผมเชิงชายหว่างอุ่น
และดิฉันปาจรีย์ สนสินพงศ์
บ่ายสามโมงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ทางททบห้า ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน
ปัญหาภัยแล้งยังคงคุกคามในหลายพื้นที่นะคะ ทางกองทัพบกก็เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ได้ส่งหน่วยทหารในแต่ละพื้นที่ค่ะ ลงไปช่วยเหลือแจกจ่ายน้ำให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก พร้อมกำลังพลจิตอาสาได้นำรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตร ไปแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคให้กับโรงเรียนโสตศึกษาตำบลชอนไพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ตามโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สอง เที่ยว มีปริมาณน้ำทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ลิตรค่ะขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร ขณะที่มณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด ได้จัดกำลังพลจิตอาสานำรถบรรทุกน้ำ หกพัน ลิตร เข้าไปแจกจ่ายน้ำเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ประสบกับปัญหาภัยแล้ง ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตในพื้นที่บริเวณหมู่ ห้า ตำบลช่องสะเดา อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีประชาชนได้กล่าวขอบคุณทหารที่เข้ามาช่วยดูแลช่วยเหลือในยามที่พวกเขาเจอกับภาวะทุกข์ยากด้วยค่ะ ส่วนทหารจิตอาสาภัยพิบัติมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า พร้อมด้วยรถบรรทุกน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคได้ไปแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่บ้านบึงกระดานหมู่ที่สามตำบลบ้านป่าอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกที่ประสบกับปัญหาภัยแล้งตามโครงการราชรัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งจำนวน หกพัน ลิตรและจะดำเนินการช่วยเหลือประชาชนต่อไปจนกว่าจะสิ้นสุดภัยแล้งก็สร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากค่ะ
ต้องต้องขอขอบคุณ ในนามของชาวบ้านบึงกระดานหมู่ที่สามต้องขอขอบคุณโครงการราชรัฐ ร่วมใจช่วยภัยแล้งนะคะที่เอาน้ำมาให้กับราษฎรของหมู่ที่สามและหมู่ที่สิบเนี่ยในในเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะคะน้ำตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยราษฎรของทั้งสองหมู่บ้านเนี่ยได้เยอะมากในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคนะคะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ชาวบ้านในหลายพื้นที่ก็ดีใจนะคะที่ได้มีน้ำกินน้ำใช้ในช่วงของภัยแล้งด้วยนอกจากภัยแล้งวิกฤตของโควิด สิบเก้า ก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันค่ะทางกองทัพก็ได้ส่งกำลังพลเข้าไปดูแลในแต่ละพื้นที่ค่ะ กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์โดยกองพันทหารม้าที่สิบเจ็ดกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ได้จัดกำลังพลดำเนินการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งรณรงค์และประชาสัมพันธ์แจกจ่ายหน้ากากอนามัยให้กับแม่ค้าภายในตลาดและประชาชนผู้ใช้บริการเดินทางโดยสารรถไฟชุมทางบ้านภาชีเพื่อป้องกันการระบาดที่บริเวณตลาดและสถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ส่วนกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดค่ายศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลยดำเนินโครงการหน่วยทหารจ่ายตลาดช่วยเกษตรกรฟื้นฟูเศรษฐกิจเข้าไปรับซื้อมะเขือเปราะจำนวน ยี่สิบห้า กิโลกรัมจากนายเกษมกันแพงศรีเป็นเกษตรกรอยู่ในบ้านห้วยลึกหมู่สิบสี่ตำบลนาดินดำอำเภอเมืองจังหวัดเลยเพื่อนำมาประกอบเป็นเมนูอาหารให้กับทหารกองประจำการได้รับประทานกันและยังเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเพิ่มรายได้ในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย ส่วนมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด ได้เข้าไปรับซื้อช่วยเก็บเกี่ยวผลผลิตจากการเกษตรในพื้นที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะไปรับซื้อผักกาดขาวจำนวน ห้าสิบ กิโลกรัมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้นำผักกาดขาวที่รับซื้อมาประกอบอาหารให้กับกำลังพลในหน่วยได้รับประทานกันค่ะ โลหิตสำรองยังคงขาดแคลนนะคะในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะทางทหารก็ยังคงร่วมใจบริจาคโลหิตกันอย่างต่อเนื่องในโครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อส่งต่อโลหิตปลอดภัยให้กับผู้ป่วยตอนนี้มียอดสะสมของโลหิตมากกว่า สิบหกล้านแปดแสนซีซีแล้วค่ะ กองทัพไทยรายงานผลการดำเนินโครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด สิบเก้า ล่าสุดมีกำลังพลจากกองทัพไทยร่วมบริจาคโลหิตแล้ว สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด นาย สามารถรวบรวมปริมาณโลหิตสะสมได้ สิบหกล้านแปดแสนแปดพันเก้าร้อยยี่สิบ ซีซี แบ่งเป็นกองบัญชาการกองทัพไทย หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ ซีซี กองทัพบก สิบล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่ร้อยสิบ ซีซี กองทัพเรือ สองล้านแปดแสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบ ซีซี และกองทัพอากาศอีก สองล้านสามแสนสี่หมื่นสี่พันห้าสิบ ซีซี โครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด สิบเก้า ก็จัดขึ้นมาเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือสังคม และสร้างการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตสำรองให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ เพื่อเป็นการช่วยเหลือและถือเป็นความตั้งใจของกองกำลังพลที่มีจิตอาสา และเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันแก้ปัญหาภาวะโลหิตขาดแคลนในช่วงนี้ด้วยค่ะ ไปดูทางกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานได้แจ้งทำการเคลื่อนย้ายกำลังพลและยุทโธปกรณ์เพื่อออกทำการฝึกเป็นหน่วยกองพันปตอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานได้แจ้งว่าจะทำการเคลื่อนย้ายกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สี่กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สองเพื่อออกทำการฝึกเป็นหน่วยกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์การทหารปืนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีโดยจะทำการเคลื่อนย้ายเดินทางไปในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะเดินทางกลับในวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ใช้พาหนะคือทางรถยนต์นะคะจากกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานไปที่ถนนทหารแยกปฏิพัฒน์ย่านสินค้าพหลโยธินถนนพหลโยธินถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีแยกพระพุทธบาทเข้าไปในพื้นที่ฝึกศูนย์การทหารปืนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีแล้วก็จะเดินทางกลับในเส้นทางเดิมค่ะส่วนทางรถไฟนะคะก็จะเดินทางจากกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานไปที่ถนนทหารสถานีรถไฟย่านสินค้าพหลโยธินสถานีรถไฟบ้านป่าหวายเข้าไปที่พื้นที่ฝึกสปอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีแล้วก็จะเดินทางกลับในเส้นทางเดิมเช่นเดียวกันค่ะ
ยุทธการทางเวหาโล่ปกป้องน่านฟ้าไทยขุมพลังและความสำเร็จของกองทัพอากาศเริ่มต้นที่นี่ณที่แห่งนี้คือแหล่งผลิตนักรบทางอากาศโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเปิดรับสมัครบุคคลเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพอากาศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมิชชั่น ดอท เอ็น เค อาร์ เอ เอฟ เอ ดอท คอม ท่านคือผู้พิทักษ์น่านฟ้าไทยคนต่อไป
บินไปไกลถึงคืนวันทุนภา ทุ่มเวหาคุ้มครองและป้องกัน
หมดเวลาแล้วนะคะกับ We Are Soldiers วันนี้ค่ะเราจะลากันไปด้วยบทเพลงทหารแห่งแผ่นดินสวัสดีค่ะ
ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ขอทำสิ่ง ที่ฝันอันยิ่งใหญ่ สู้เพื่อความมั่นคงให้ยืนยงตลอดไป สู้เพื่อคนไทยอุ่นใจหลับสบาย ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ฉันไม่หวั่น พรุ่งนี้จะดีร้าย แม้ต้องพลีชีพลงชีวิตนี้มีความหมายไม่เสียดายได้ตอบแทนแผ่นดินนี้